ต่อไปข้อที่ 11 นะคะ ต้องการเลือกคณะกรรมการชุดหนึ่งนะคะ จากผู้สมัครทั้งหมด 50 คนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยนายกสมาคม อุปนายกสมาคม เลขานุการและเหรัญญิกตำแหน่งละ 1 คนนะคะ แสดงว่าต้องการเลือกมา 1 2 3 4 4 ตำแหน่งนะคะ โดยที่กรรมการคนเดียวกันจะทำหน้าที่มากกว่า 1 ตำแหน่งไม่ได้ จะมีวิธีเลือกคณะกรรมการชุดนี้ได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะ เพราะนั้นข้อนี้เราก็จะใช้สูตร P นะคะ วิธีทำนะคะ จากโจทย์เราก็จะได้ n เท่ากับ 50 และ r เท่ากับ 4 นะคะ เราก็ทำการแทนค่าในสูตรนะคะ ก็จะเป็น p 50 4 นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 50 แฟกส่วนด้วย 50 ลบ 4 แฟกนะคะ ก็จะได้ 50 แฟกส่วนด้วย 46 แฟกนะคะ ตัดตัดก็จะได้ 47 คูณ 48 คูณ 49 คูณ 50 นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 5,527,200 ดังนั้น จะมีวิธีเลือกคณะกรรมการชุดนี้ได้ทั้งหมด 5,527,200 วิธีนะคะ